นี่แน่นอน
ทานสื่อไปทานสื่อไป
ซื้อแล้ว
ตี
ใส่สี่เศร้าไปซื้อ
สามเอหรือสองเอสื่อมาผิดอีกยากไปอีก
เมาไปทัวร์หลาย
พี่ตุ๊กต้องเช็คนะคะว่าแต่ละอย่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เห็นบอกคือกันว่าพี่น้อง นี่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อุ้ยยืนห่างกันมาเป็นแฟน
เมื่อกี้งานเลี้ยงภายในอยู่อันศูนย์ประกุอ่าศูนย์ประชุมไทยแต่บัดนี้
เออ อ๋ออยู่ขอนแก่น
แมนค่ะหอดซีทุ่มแล้วล่ะ
อันมามายืนอยู่หมองไฟในใหญ่ไปออกจากไฟมาได้
มันเป็นหยัง
เย่แหละ
คอยคอยว่าเจ้าต้องยืนแบบซ่อนตัวน้องเด้
ยืนเสียงเสียงเดียว
เออ เพราะว่าเจ้ายืนนี่ซ้ำสองคนน้องโลด
มาหอดนี่คือไม้พลารีขึ้นพอดีบ่
แม่
แม่
ลองจะเพลงแล้ว
ร้องหลายเพลงเรา
ตีเว้าหลายไป
บอกว่าได้หลาย
ตี
นี่กำลังสิเบ้าอยู่ตอนนี้
เว้าอีกแน่
เบ้าอีกที
ตีเว้าอีกแน่ล่ะ
เออเบ้าอีกเบ้าอีกได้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 
จ้า พี่น้องกำลังลังมากเดี๋ยวมาหันเต็มอยู่
แมนบอลังมาบอกแม่มาสลี
แม่น
ว้ามันตื่นแต่ได้แต่พี่น้องกับมาคือเก่า
เพื่อนกระตังแต่ขอยก็ยังมีเกือบบูด
ลองเพลงบ่ลองหรือบ่ลองแล้วแต่เธอ
ลองลอง
บ่ลองเนาะ
จะเป็นหยังจะเพลงจะเพลง
บ่เป็นหยัง
อาจจะจำอะไร
ได้บ่แป๊บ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 
บ่แบบแบบบ่ได้
อ่ะโอ้โอ้โอ้แมน
เพลงซาได้บ่
เพลงซาเพลงซาก็ได้
เออแมนแมนแมนได้อยู่
ว้าคือมวนแท้
เอายัง
เออลอง
เพลง
ลอง
เอา
ซาจะเพลงหนึ่ง
อีหล่าลองเด้อเดี๋ยวยายสิกินยาสร้างตามแมวเป่าก่อน
โอ้ยเดี๋ยวนะ พี่น้อง พี่น้องฟังใส่ข่อยมาอยู่เด้อยู่นั่งอยู่ใส่บุ
เออพี่น้องฟังทรายสำบายดี
สำบายดี
โอ้เศรษฐีเมืองลาวกับหมาเนี่ย
อะโดยโดยโดย
โดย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 เอาลองเพลงอย่างใหญ่โอ้เอาน้อง
พิเศษสำหรับคนเครียดง่ายโดยเฉพาะคือจังเย่คอย
กูนี่ตีเครียดไง
นี่
มึงลองให้ผัวมึงหรือเปล่านี่
บอเครียดให้เจ้า เจ้านี่หมายถึงเจ้านี่แหม่
โอเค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 
เออ
โอ้ยเพลงนี้กำลังดังเลย
ขั้นผัวก็เครียดให้นี่แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแม่นบอ
มึงบอกกูแน่จะว่ากูหอดใจตอนนี้
บอกคือหอดลักซีเลยแล้วเป็นยังคือบ่มาหอด
เออจะว่า จะว่ากูหอดใจเราเขาป้าเขาดมจีพีเอสป้ากูมา
แต่ว่าพี่น้องกันหลงอีหลีบุญเพราะว่าไปเขาป้าเขาดง
แล้วแต่ว่าก็ไปนักดนตรีกูเล่นได้บ่
ได้บ่จ้าได้
น้องได้มาหอดลาที
อืมเปิดโน้ตแป๊บหนึ่งเอาหน่อยๆเนาะ
โอ้ มาปล่อยมาดาจักหน่อยรู้อ้ายนะจ้ะเออหน่อยหน่อยหน่อยยาวไปยาวไป
เอาจะน้อยเนาะค่ะเอาจะน้อยขออนุญาตค่ะมดมดกระป๋องให้เบิ้งแน่มื่อนี้เปิดวงเมียนค่ะเปิดกระป๋องโหลดเปิดเปิดเปิด